ซักพร้อมอ้อนวอน ให้เสวยรับราชสมบัติแล้ว กรมพระราชวังบวรสถานมงคลจึงตกปากยอมรับว่าเอาละไม่เมื่อท่านทั้งหลายมาอ้อนวอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ต้องจำต้องรับอยู่ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าทำผิดพระราชโองการของพระราชบิดานะนี่เป็นเพราะว่าท่านทั้งหลายมีสมานฉันท์เป็นเอกจิตมาอ้อนวอนให้รับก็จำรับแล้วหลวงสรศักดิ์ก็เสวยราชเป็นกษัตริย์ คือเป็น พระพุทธเจ้าเสือที่เราเรียกกันมาอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ในแผ่นดินนี้อีกแล้วครับที่เกิดเรื่องพ่อจะฆ่าลูกคือหลวงสรศักดิ์เนี่ยชอบเอาไปโพนช้าง ไปคล้องช้างคราวหนึ่งไปคล้องช้างที่ป่าแถวปากน้ำโพพิจิตรนี่แถวป่าชะมาชบาแถวนครสวรรค์ต่อแดนถึงเมืองพิจิตรนี่ ในแดนนี้ เมื่อไปคล้องช้างนั้น พระเอิญในป่านั้นมีที่เลนอยู่แห่งหนึ่ง ช้างของพระเจ้าลูกพญาเธอของพระองค์ ซึ่งเป็นเจ้าฟ้าก็ส่งช้างตามพ่อมาด้วย แต่ที่เลนตรงนี้เป็นบึงจำเป็นจะต้องหาดินมาถมเอาไว้ให้แน่นช้างเขาที่นั่งจะได้ขับผ่านไปได้ ก็เลยบอกว่าให้ลูกชายสองคน เล่นเกมไพ่ เอาดินมาถมให้มันเต็มให้ทันในวันพรุ่งคืนนี้ก็ให้มันเต็มเป็นบึงพรุ่งนี้ก็ให้เดินได้ ลูกชายสองคนก็ไปเกณฑ์ผู้ทหารมาทำกันคือยังลูกมันได้หลับได้นอนรุ่งขึ้นก็ส่งช้างพระที่นั่งผ่าน แต่นี้ธรรมดาดินน่ะผมเพียงคืนเดียวมันจะกินกันแน่นได้ยังไงที่นั่นมันเป็นบึงมาก่อน พอช้างพระที่นั่งเหยียบไปถึงกลางบึงก็ถล่มลึกลงไปช้างพระที่นั่งเซจะล้ม หลวงสรศักดิ์ก็โกรธหาว่าลูกชายสองคนคิดกบฏต่อตัว ล่อตัวมาฆ่ากลางบึงจับพระแสงของเงาก็ฟาดฟันไปที่ข้างหลัง จะฟันลูกชายคนโตฟันลูกชายคนโตลูกชายคนรองเห็นพี่ชายเป็นอันตรายก็ยกพระแสงของเงารับแสงของเงาของพ่อ พ่อก็ยิ่งโกรธหาว่ามันพี่น้องสองคนเป็นใจกันจะเป็นกบฏสั่งให้จับพี่น้องสองคนก็ไสช้างหนีเข้าป่าไปจับไม่ได้ จับไม่ได้ก็สั่งให้พวกทนายเลือกต่างๆเรียกค้นตัวตามป่าตามรถจับได้จะให้ประหารชีวิตว่าอย่างนั้น ทั้งสองคนก็หนีไปซ่อนอยู่หลายคืนหนักเข้าสองคนพี่น้องก็ปรึกษากันบอกถ้าเราจะไม่ยอมให้จับก็ยิ่งจะเป็นกบฏมากขึ้นยอมให้จับก็ดีกว่า เป็นตายร้ายดีเอารู้กันในโอกาสหน้าพอแก้ไขในอนาคตคล้ายๆว่าถ้ารู้ตัวผิดแล้วยังหนีผิด ก็ยิ่งได้ซ้ำร้ายอ่ะก็ยอมให้จับ จับพระบิดาให้มาเฆี่ยนคนละ200แต่เฆี่ยนให้ได้เฆี่ยนแล้วก็เอาไปจำตรุเอาไว้ ขณะที่จำตรุอยู่นี่นะไม่ให้อาหารกินหิวโหยทรมาน ก็เผอิญมีมหาดเล็ก ต้นกำตำหนักคนหนึ่งของเจ้าฟ้าของพระองค์มาเยี่ยม เจ้าฟ้าของพระองค์ก็บอกว่าเฮ้ย ความผิดของกูครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องถึงที่ตายแน่ ถ้าปล่อยให้พระบิดาเฆี่ยนต่อไปก็จะทนแรงหวายไม่ได้จะตายคาหวาย ทั้งที่ดีเองจงรีบเอาเรือเร็วไปที่พระนครศรีอยุธยา ไปทูลกับ พระแม่ วัดดุสิตให้มาช่วย ว่างั้น พระแม่วัดดุสิตนี่เป็นพระนมของหลวงสรศักดิ์ เป็นพระนมหลวงสรศักดิ์ ให้มาช่วยไว้ ก็ไปทูล พระแม่องค์นี้บวชเป็นชีอยู่ พอรู้ข่าวเข้าก็ลงเรือเร็วมากับมหาดเล็ก มาขึ้นมาถามหลวงสรศักดิ์ก็ออดรับถามว่าเจ้าแม่ มาหาลูกที่นี่ทำไมกันเรื่องอะไรกันหรือเจ้าแม่ พระนมก็บอกว่าได้ยินว่าพ่อน่ะลงโทษลูกสองคนถึงกับจะเฆี่ยนจะตีจะฆ่าไม่หนักไปหรือพ่อคุณ ลูกสองคนก็เป็นลูกชายของพ่อนะ ถ้าผิดจะโทษทันหนักแค่ไหนก็ควรที่จะคิดหน้าคิดหลังบ้าง เล้าโลมพระทัยกระทั่งยอมแล้วยอมให้อภัยโทษแล้วก็บอกว่าเจ้าแม่พาไอ้ลูกในคุณสองคนนี่รีบลงไปพ้นหูพ้นตาลูกเถอะถ้าขืนอยู่ต่อไปลูกเห็นหน้ามันเขาแล้วก็อยากจะฆ่ามันคราวนั้นแหละว่างั้นก็พาลูกไป ต่อมาพอนานวันนานปีก็ไอ้ความโกรธก็จางเรื่องก็สงบพอหลวงสรศักดิ์ตายราชสมบัติก็ได้แก่ลูกชายคนโตได้เสวยราชเป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระที่มูลเหตุที่ชื่อพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระน่ะก็เพราะว่าชอบประทับที่พระที่นั่งท้ายสระทอดเบ็ดทรงปลา แล้วก็โปรดเสวยปลาตะเพียนเป็นที่สุดจนกระทั่งออกเป็นกฎหมายห้ามราษฎรกินปลาตะเพียน ถ้าราษฎรคนไหนกินปลาตะเพียนก็มีโทษถูกปรับถูกจับจำขังว่างั้น เหตุที่ทรงชอบทอดปลาทอดเบ็ดตกปลานี่แหละชาวบ้านก็เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงปลา ทรงปลาตะเพียน นะนี่เป็นเจ้าองค์หนึ่งพระเจ้าเป็นองค์พระหลวง ในปลาแผ่นดินพระเจ้าทรงปลานี่แหละพระเจ้าทรงปลาตั้งน้องชายเป็นกรมราชวังบวรสถานมงคล ตามราชประเพณีราชสมบัติก็น่าจะตกกับ กรมราชวังบวรแต่ว่าพระเจ้าทรงปลาท่านก็มีลูกชาย คนโต ลูกชายคนโตออกบวชเป็นพระราชาคณะ ออกบวชเป็นพระราชาคณะชื่อเรียกกันว่าเจ้าพระสุเรนทรพิทักษ์เจ้าพระสุเรนทรพิทักษ์เจ้าพระเจ้าเรียกกันว่าเจ้าพระสุเรนทรพิทักษ์องค์ ยังมีลูกชายอีกสององค์ เป็นเจ้าฟ้าเหมือนกันพ่อก็ตั้งใจจะมอบราชสมบัติให้ แต่ทว่า พระมหาอุปราชไม่เห็นด้วย พระมหาอุปราชบอกว่าถ้าจะมอบราชสมบัติให้กับเจ้าพระสุเรนทรพิทักษ์เรายอมแต่ถ้าจะมอบราชสมบัติให้กับเจ้าฟ้าของพระองค์นี่ไม่ยอม ไม่ยอมก็พอพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต ก็เกิดการศึกกลางเมืองระหว่างวังหลวงวังหน้าโอ้ยข้าขุนนางข้าราษฎรตายไปตั้งเยอะแยะตั้งทั้งที่กลางใจกลางพระนครศรีอยุธยานั่นแหละตั้งค่ายเขาชักปีกาถึงกันมีค่ายคูประตูหอรบพร้อมทีเดียวรบกันอยู่ ทีแรกน่ะทัพวังหน้าทำท่าจะแพ้ ก็พอดีมีทหารคนหนึ่งชื่อว่าออกขุนชำนาญ ออกขุนชำนาญขันอาสา กรมพระราชวังบวร บอกว่าถ้าให้ข้าพระพุทธเจ้านี่ออกไปรบอีกครั้งหนึ่งเถอะ ถ้าหากว่าแพ้ครั้งนี้แล้ว พระองค์ค่อยหลบหนีไปแต่ถ้า ชนะแล้วก็เป็นการโจมตีวังหลวงต่อไปได้ ขุนชำนาญผู้นี้ปรากฏว่าฝีมือเพลงอาวุธแม่นยำเชี่ยวชาญเหลือเกิน รบแล้วก็ชนะถ้าแม่ทัพของข้าศึกได้ ตกลงว่าวังหน้าชนะแล้วเจ้าฟ้าของพระองค์ก็หนีจากวังหลวงไปซ่อนอยู่ในตามคุ้มพุ่มไม้แถวจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองไปซ่อนซุ่มซ่อนตัวอยู่เวลาที่หนีไปน่ะหนีไปเรือลำมีมหาดเล็กตามเยอะแยะ เล่นไปตามแจวไปตามลำคลองพวกมหาดเล็กกระโดดน้ำตุ๋นต่ำหนีไปหมดเลยไม่มีใครกล้าติดตามเจ้านายของพระองค์นี้เขาเรียกว่าเวลามีชื่อเสียงเกียรติยศอยู่ก็มีข้าทาสบ่าวไพร่เข้ามาประจบประแจงพอสิ้นโชคสิ้นวาสนาแล้วแม้แต่ข้าไทยที่เคยซื่อสัตย์ก็ ทอดทิ้งหนีไปอันนี้เป็นความจริง ปรากฏว่ามหาดเล็กที่ตามเสด็จน่ะกระโดดน้ำสมแตนหนีไปหมดเลยไม่เอาแล้วไม่เอาตามเจ้าฟ้าหัวขาดขององค์นี้แล้วมีมหาดเล็กอยู่คนหนึ่งตามเสด็จเป็นมหาดเล็กโง่โง่เง่าเง่าพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ใครๆหาว่าเป็นคนโง่โง่เง่าเง่ากับเป็นคนซึ่งก็ยอมทิ้งเจ้าฟ้าตามเสด็จหนีไป กรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็เสวยราชขึ้นเป็นพระเจ้าบรมโกศเป็นพระเจ้าบรมโกศก็พิจารณาความชอบว่าออกขุนชำนาญนี่มีความชอบมากที่ตัดหัวแม่ทัพฝ่ายข้าศึกมาให้ แล้วก็เป็นเหตุให้กู้บารมีของเราให้คืนคงเพราะนั้นตั้งให้ออกขุนชำนาญเป็นเจ้าพญาชำนาญบริรักษ์เป็นเจ้าพญาชำนาญบริรักษ์แล้วก็สั่งให้เจ้าพญาชำนาญบริรักษ์นี่น่ะคุมคนไปสืบดูซิว่าเจ้าฟ้าสององค์ที่หนีไปแถวสิงห์บุรีอ่างทองวิเศษชัยชาญน่ะไปซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างจับตัวมาให้ได้มาสำเร็จโทษเนี่ยจะได้ให้สิ้นเสี้ยนหนามต่อไปว่างั้น ปรากฏว่า